แล้ว ทางครอบครัว เตรียมใจไว้ยังไงบ้างตอนนี้
ว่าจะไปวัดไหนก็ผมก็จะประสานงานประสาน
ผมเตรียมใจได้ครับรู้แล้วว่าเขาต้องไปแน่เพราะหมอเองก็
น้องเขาเนี่ยว่า เขาจะได้วัดไหนเพราะว่า
บอกว่า
ถ้าได้วัดพระสิงห์ก็วัดพระสิงห์
ถึงแม้รักษายังไงก็
ถ้าน้องเขาบอกว่าไม่ได้วัดพระสิงห์เราก็จะไปที่วัดสัมป
ไม่ปกติแล้ว ถ้าฟื้นขึ้นมาก็เป็นแบบเจ้าชายนิทรา
อันนี้เขาก็จะประสานงานเพราะตอนนี้มันยังไม่สะดวก
ก็คงจะลำบากทั้ง ผู้ปกครองหมายถึงคนใกล้ชิดพ่อแม่ แล้วต้องไปเอาออกซิเจนไว้ในบ้านต้องไปซื้อรถเข็นให้เขานั่ง
ว่ายังไง ตอนนี้ เราก็จะไปที่วัด
อืม
เรื่องใหญ่เขาไปเขาก็ไปดีแล้วล่ะ
ไปติดต่อเขา ตอนเนี้ย
คือตัวเขาเองนั่นแหละเขาก็สบายไปแต่เราก็สบายใจเพราะว่า
ใช่ ถ้า บอกว่าอย่างไรน้องเขาก็
ทุกอย่างก็จบกันไป
ถ้าเขาก็จะโทรมาหาเราแต่ตอนเนี้ยเราก็จะกลับไปวัดสันประสักไปติดต่อเขาว่า
แต่เขาอายุสั้นหน่อยนะ 48
ถ้าสมมุติว่าได้วัดพระสิงห์
วันเกิดเขา 17 กันยาเนี่ยเขาไม่อะไรตามถึง
ผมก็ ทางญาติก็จะไว้วัดพระสิงห์ถ้าไม่ได้วัดพระสิงห์นะครับก็จะมาขอมาไว้ที่วัดสัมปสักนะ
อืม ถ้า พูดอะไรกับ
ตอนเนี้ยเราก็กลับไป
ลูกชายได้นี่คุณพ่อจะบอกอะไรครับตอนนี้
ไม่
ก็บอกก็ยังรักยังคิดถึงเขาอยู่นี่ฮะแต่เขาไปดีแล้วก็
เสียใจคือว่ามันเป็นการที่ว่า ไอ้ที่มันบอกเหตุผลเนาะ ความสะดวก
ชาติหน้าชาติใหม่
ของเราและของเขา
จะมีจริงก็ให้มาเกิดมาเป็นลูกเราอย่างเก่าหรือว่า
ไม่ใช่ว่าเกิด ทางนู้นทางสัมปสักไม่ว่างอีก
อย่างน้อยก็เป็นญาติเป็นโยมเรา
อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาวัดที่สามอีกแต่อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาการขอเอาพระสงฆ์มาไว้ มันอยู่ที่แบบว่าทางนู้นสะดวกสุด